รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เนี่ยเน็ตมันก็จะ balance พร้อมกัน มายังวันนี้ มาละ back ละ แม่ง capture card แม่งค้างแล้ว ไอ้เชีย คืนได้ไหมเนี่ย แม่ง เคมยากด้วยนี่ไอ้ของจีนเนี่ย เนี่ยมันก็จะวิ่งแบบทุกเส้นพร้อมกัน ก็เหมือน LiveU เราอะแหละ เนี่ยมันก็จะวิ่งพร้อมๆกัน แต่ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่บนซอฟต์แวร์ เป็นซอฟต์แวร์ bonding ประมาณนี้ อุปกรณ์มันก็จะมี อินเทอร์เน็ต ใช่ไหมอินเทอร์เน็ต capture card แล้วก็มี mic อีกอันหนึ่งแค่นี้หมดละ อุปกรณ์มีอยู่3ตัวแล้วก็คอมเครื่อง
มีจะต่อเข้าคอมเลย
ใช่ mic ก็ต่อเข้าคอมเลยเป็น USB เหมือนกันเชื่อมเป็น USB เหมือนกัน
บอกเลยว่าสมควรทำไอ้นี่อย่างมาก
นะ
สมควรทำไอ้ เครื่องนี้ที่พี่จะทำอ่ะ
ไอ้บล็อกเนี่ยนะ
อืม
เออถ้าบล็อกนี่ง่ายๆนะเอาเนี่ย จริง พ่วงไว้ข้างหลังนิดนึงก็เสียบ ต่อกัน
สมควรทำเลยแหละ
ว่าจะทำหรือมันจะได้แบบ ง่ายๆ ไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเยอะ นี่ ถ้าแบบนั้นคือแบบเอ้ยซาวก็อยู่ข้างหลังเลย แค่ปลั๊กเข้าไปเลย
ใช้โอกาสแค่เสียบแค่ใส่เสียงต่าง
ใช่ตอนนี้มันเป็นที่ใช้คือมันจะมี mic อีกตัวนึงมัน mic ตัวเล็กอะ mic ตัวมันเนี้ย มีอยู่4 in mic จิ๋วๆอันนึง ไอ้เฮีย ชักค้างเลยช่างแม่งปิดแม่งเลยนะ